หลี่ย่าหลินแทบไม่เคยเจอคดีที่น่าหวาดหวั่นเช่นนี้ มาก่อนคดีก่อนหน้านี้ค่อนข้างยากลำบากเพราะขาดเบาะแส เช่นลายนิ้วมือและรอยรองเท้าที่แตกละเอียด ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เบลอและอื่นๆ แต่ครั้งนี้กลับมีเบาะแสมากเกินไปจนน่าเวียนหัว ภาพ จากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นรถยนต์หลายสิบคันที่เหมือนกันกำลังวิ่งเข้าทางหลวง จากนั้นก็เปลี่ยนเส้นทางหรือออกจากทางหลวงไปคนละทาง ที่น่าประหลาดใจที่สุดคือรถยนต์ทุกคันใช้ระบบ อี ที ซี ของรถคันเดียวกัน ซึ่งหมายความว่าพวกเขายังแฮ็กระบบเก็บค่าผ่านทางของทางหลวงอีกด้วย ตอนนี้เขาสามารถสืบสวนได้หลายช่องทาง เช่นเส้นทางประจำวันของรถยนต์แต่ละคันและแหล่งที่มาของรถแต่ละคัน เขาสามารถสืบสวนได้ว่าใครซื้อรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ที่เหมือนกันจำนวนมากมาย สำนักงานจัดการรถยนต์ใดเพิ่งรับจดทะเบียนรถยนต์รุ่นเดียวกัน และแฮกเกอร์ได้ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ในระบบ อี ที ซี หรือไม่ อย่างไรก็ตามเมื่อมีเบาะแสมากเกินไปก็แทบจะเหมือนกับไม่มีเบาะแสใดๆเลย เบาะแสทุกอย่างสามารถถูกตรวจสอบได้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าการสืบสวนเพิ่มเติมจะนำไปสู่ทางตันหรือนำไปสู่กับดักที่ซ่อนอยู่หรือ ไม่หากพบเจ้าของรถแล้วติดตามข้อมูล แต่กลับพบว่าเป็นข้อมูลปลอมล่ะ จะเป็นอย่างไรหากพบร่องรอยของแฮกเกอร์ แต่ข้อมูลที่หลงเหลืออยู่ก็เป็นกับดักที่จงใจ ดังนั้นหลี่ย่าหลินจึงไม่ต้องการเสียเวลาไปกับเรื่องนี้ ความหวังสูงสุดของเขาคือ เอ ไอ สามารถระบุตำแหน่งรถของเสี่ยวชู่หอรานได้โดยการตรวจจับความผิดปกติเล็กๆน้อยๆซึ่งละเอียดอ่อนเกินกว่าที่มนุษย์จะตรวจจับได้ หากเขาสามารถแยกรถเพียงคันเดียวจากรถหลายสิบคันได้ ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นมาก ดังนั้นเขาจึงป้อนฟุตเทจวิดีโอทั้งหมดลงในโมเดล เอ ไอ เพื่อให้มันวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างรถ เอ ไอ วิเคราะห์รถจากหลายมิติทันทีและสรุปว่าไม่มีความแตกต่างภายนอก แม้แต่รอยเปื้อนที่ชัดเจนพิสูจน์ได้ว่ารถได้รับการทำความสะอาดอย่างทั่วถึงก่อนออกเดินทาง หากจำเป็น เอ ไอ ยังสามารถประเมินพฤติกรรมของระบบกันสะเทือนในขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่ได้อีกด้วย ตัวอย่างเช่น เอ ไอ สามารถใช้ภาพวิดีโอเพื่อประเมินความลาดชันของถนนและประเมินความลาดชัน จากนั้นจึงสามารถประเมินพฤติกรรมของระบบกันสะเทือนเมื่อรถเคลื่อนผ่านระดับความลาดชันที่กำหนดโดยอาศัยความเร็วของรถ ไม่ว่าจะเป็นสปริงแบบธรรมดาระบบกันสะเทือนลมหรือระบบกันสะเทือนแม่เหล็กไฟฟ้า ตัวถังรถจะยุบตัวหรือคลายตัวเมื่อเคลื่อนที่ผ่านถนนที่เป็นลูกคลื่น ปัจจัยหลักที่กำหนดแอมพลิจูดของความลาดชัน ได้แก่ความลาดชันของพื้นผิวถนนความเร็วของรถการปรับแต่งระบบกันสะเทือนของรถ และน้ำหนักบรรทุกของรถ หากมีความแตกต่างในสี่ประเด็นนี้ ประสิทธิภาพของระบบกันสะเทือนของรถก็จะแตกต่างกัน เอ ไอ มองว่าเนื่องจากเป็นรุ่นเดียวกัน ระบบกันสะเทือนจึงต้องเหมือนกัน เอ ไอ สามารถคำนวณความลาดชันของพื้นผิวถนนและความเร็วในการขับขี่ เพื่อพิจารณาว่ารถคันเดียวกันมีค่าสัมประสิทธิ์ปฏิกิริยาเท่ากันหรือไม่เมื่อขับผ่านความลาดชันต่างๆด้วยความเร็วที่ต่างกัน ตัวแปรเดียวที่ไม่สามารถคำนวณได้คือน้ำหนักบรรทุกของรถ ยิ่งรถมีน้ำหนักมากเท่าไหร่ระดับความผันผวนก็จะยิ่งต่ำลงเมื่อต้องรับมือกับคลื่นขึ้นลง และในทางกลับกันเช่นเดียวกับเรือที่บรรทุกของเต็มลำจะมีเสถียรภาพมากขึ้นเมื่อต้องรับมือกับคลื่น เอ ไอ ได้ระบุจุดเข้าออกของตัวเองไว้มากมาย ซึ่งทำให้ลี่ยาลินรู้สึกสมเหตุสมผลมากเขาจึงอนุญาตให้ เอ ไอ วิเคราะห์ตามแนวคิดนี้ทันที อย่างไรก็ตามหลังจากที่ เอ ไอ ทำงานด้วยความเร็วสูงสุดเป็นเวลาหลายสิบวินาที มันรายงานว่า ผมคำนวณความลาดชันของถนนความเร็วรถและคลื่นของรถในวิดีโอเพื่อหาค่าสัมประสิทธิ์ปฏิกิริยา หลังจากเปรียบเทียบผมพบว่าค่าสัมประสิทธิ์ปฏิกิริยาของรถทุกคันเท่ากัน ซึ่งขัดกับสัญชาตญาณ ลี่ยาลินถามทันทีว่า คุณหมายความว่าอย่างไรที่ว่าขัดกับสัญชาตญาณ เอ ไอ ตอบว่า ถ้าค่าสัมประสิทธิ์ปฏิกิริยาที่คำนวณโดยใช้ สาม จุดนี้เท่ากันสำหรับรถทุกคัน นั่นก็แสดงว่าน้ำหนักบรรทุกของรถแต่ละคันใกล้เคียงกัน หากน้ำหนักของรถแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ค่าสัมประสิทธิ์ปฏิกิริยาของรถแต่ละคันควรจะแตกต่างกัน รถที่เบากว่าจะมีค่าสัมประสิทธิ์ปฏิกิริยาสูงกว่า และรถที่หนักกว่าจะมีค่าสัมประสิทธิ์ปฏิกิริยาต่ำกว่า หลี่ย่าหลินอุทานด้วยความประหลาดใจว่า รถหลายสิบคันจะมีน้ำหนักเท่ากันได้อย่างไรกัน ถึงจะมีรถคันอื่นมาถึงอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ย่อมแตกต่างกันไปตามระยะทางที่วิ่ง ความแตกต่างของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ย่อมหมายถึงน้ำหนักที่ต่างกันด้วย ปัญญาประดิษฐ์ตอบกลับว่า เนื่องจากความแม่นยำของวิดีโอไม่เพียงพอ การวิเคราะห์ความสูงของช่วงล่างของผมจึงมีความคลาดเคลื่อนอย่างน้อยหนึ่งเซนติเมตร และความแตกต่างของน้ำหนักน่าจะอยู่ในความคลาดเคลื่อนนั้น พูดอีกอย่างก็คือถ้าความแม่นยำของผมแม่นยำถึงสองตำแหน่งทศนิยม ความคลาดเคลื่อนของพวกมันคือสาม ซึ่งเกินกว่าที่ผมจะประเมินได้ ถ้าความแตกต่างของน้ำหนักโดยรวมไม่เกิน ห้า กิโลกรัม ผมก็ไม่สามารถตรวจจับได้ หลี่ย่าหลินแทบจะสบถออกมา แม้จะยังไม่แน่ชัดว่าเสี่ยวชู่หอรานกำลังขับรถคันไหนแต่ที่แน่แน่คือมีคนอย่างน้อยสี่คนอยู่บนรถ รวมถึงคนขับด้วย น้ำหนักของรถคันอื่นๆหลายสิบคันนั้นเท่ากันซึ่งพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ประการแรกรถของเสี่ยวชูหรานมีระบบชั่งน้ำหนักในตัว ซึ่งสามารถคำนวณน้ำหนักบรรทุกของรถได้ทันทีที่ครอบครัวขึ้นรถ ประการที่สอง ปฏิกิริยาตอบสนองของรถคันอื่นๆนั้นรวดเร็วมากเพียงครึ่งชั่วโมงต่อมาพวกเขาก็มาถึงรถของเสี่ยวชูหอรานบนทางหลวง ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาปรับน้ำหนักได้ในเวลาอันสั้น และสามารถคำนวณอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงคร่าวๆได้อีกด้วย รถคันนี้มีน้ำหนักเปล่าเพียงประมาณ สอง ตัน หากบรรทุกผู้ใหญ่ สี่ คนน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยอีก สามร้อย กิโลกรัมสำหรับรถที่มีน้ำหนัก สองพันสามร้อย กิโลกรัมน้ำหนักส่วนต่างจะถูกควบคุมให้ไม่เกิน ห้า กิโลกรัมซึ่งถือว่าแม่นยำมาก หลี่ย่าหลินถาม เอ ไอ ว่าจากข้อมูลปัจจุบันมีวิธีใดที่จะหาความแตกต่างระหว่างรถเหล่านี้ได้บ้าง เอ ไอ ตอบว่าข้อมูลวิดีโอปัจจุบันทั้งหมดเป็นวิดีโอวงจรปิดที่มีความแม่นยำจำกัด เราจำเป็นต้องจัดหาข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้นเพื่อการวิเคราะห์ จากนั้น เอ ไอ ก็พูดว่าถ้าเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม การวิเคราะห์เรื่องนี้ก็ค่อนข้างง่ายสำหรับผม แต่น่าเสียดายที่เวลามันผิด หลี่ย่าหลินรู้สึกประหลาดใจและถามว่าทำไมเวลามันผิด อะไรพิเศษเกี่ยวกับช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม เอ ไอ ตอบว่าช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมมียุงเยอะกว่า เมื่อรถทุกคันวิ่งด้วยความเร็วสูง ด้านหน้ารถจะชนกับยุงจำนวนมากแม้ว่าจะมียุงจำนวนมากเช่นเดียวกับลายนิ้วมือและ คิว อาร์ Code ตราบใดที่เปรียบเทียบกันเป็นไปไม่ได้เลยที่รถจะชนซากแมลงที่อยู่ข้างหน้า ในกรณีนี้การหาตำแหน่งของอีกฝ่ายเป็นเรื่องง่ายแต่ยุงยังไม่เริ่มขยายพันธุ์รอบใหม่ในฤดูกาลนี้ และไม่มีรายละเอียดใดๆที่สามารถแยกแยะได้ หลี่ย่าหลินถอนหายใจเขาไม่เข้าใจเลยว่าใครจะระมัดระวัง ระมัดระวังมากขนาดนั้นแม้แต่น้ำหนักของรถก็ยังถูกควบคุมได้อย่างแม่นยำเช่นนี้ ปกติแล้วไม่มีใครจะพิจารณาแง่มุมนี้ และถึงแม้จะพิจารณาก็คงไม่แม่นยำนักเว้นเสียแต่ว่าคนผู้นี้จะรู้ว่ากำลังเผชิญอะไรอยู่และได้เตรียมตัวไว้แล้ว เมื่อคิดเช่นนี้หลี่หยาหลินก็รู้สึกหนาวสั่นไปทั่วร่าง พลางครุ่นคิดว่าคนผู้นี้รู้หรือไม่ว่าเย่เฉินมีแบบจำลอง เอ ไอ ทันใดนั้นความสงสัยของเขาก็ได้รับการยืนยันในทันที ต้องใช่แน่แน่ เขาโทรหาเย่เฉินทันทีวิเคราะห์สถานการณ์อย่างจริงจังก่อนจะสรุปว่า คุณชายเย่ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครพวกเขารู้ดีถึงความสามารถของคุณ พวกเขารู้ว่าคุณมีโมเดล เอ ไอ และรู้แม้กระทั่งว่าคุณจะขอความช่วยเหลือจากผมในการสืบสวน นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาวางแผนทุกอย่างอย่างไร้ที่ติตั้งแต่แรก ป้องกันไม่ให้ เอ ไอ จับจุดบกพร่องใดๆได้ ความสามารถในการควบคุมที่แข็งแกร่งเช่นนี้ สามารถสั่งการคนจำนวนมากได้อย่างแม่นยำโดยไม่ผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียว ถือเป็นปรมาจารย์แห่งการวางแผนและชัยชนะจากระยะไกลอย่างแท้จริง เย่เฉินตกใจกับสิ่งนี้และพึมพำว่า แม้แต่ตอนที่เรากำลังอพยพหน่วยสังหาร ความคิดของเรายังไม่ละเอียดถี่ถ้วน และความใส่ใจในรายละเอียดของเราก็ไม่แม่นยำเท่านี้ ใครกันที่จะหมกมุ่นกับรายละเอียดขนาดนี้ หลี่หยาหลินถอนหายใจ ท่านอาจารย์เย่ข้ามีชีวิตอยู่มากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว แต่ข้าเจอคนมีความสามารถแบบนี้แค่สองคน เฉินรีบถาม พวกเขาเป็นใคร หลี่หยาหลินกล่าว หนึ่งคือพ่อของคุณและอีกคนก็คือแม่ของคุณ